สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวต่างๆของวงการกีฬาให้ได้รับชมรับฟังอีกเช่นเคยกับรายการสายหน่อยค่อยว่ากันนะครับ ก็เมื่อคืนนี้เนี่ยผมว่าแฟนแมนยูที่อยู่ในอารมณ์ที่คึกคักคึกคักมาตลอดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่โรนัลโดลงสนามแล้วก็สามารถพาทีมชนะได้ยิงประตูสองประตูเนี่ย ก็อาจจะรู้สึก เฟลรู้สึกผิดหวังนิดๆนะครับไม่นิดแหละเยอะเลยนะครับกับกับผลการแข่งขันฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลใหม่เมื่อคืนนี้ที่ แมนยูออกไปเยือนทีมยังบอย ของ สวิตเซอร์แลนด์นะครับแล้วก็แพ้ไปสองประตูต่อหนึ่ง นะครับอ่ะมาว่ากันที่รายละเอียดของเกมก่อนนะครับคือ ต้องบอกแหละว่าพอได้ยินชื่อว่า อ่า แมนยูไปเตะกับทีมยังบอยเนี่ยยังบอยส์ต้องมี S ด้วยนะครับ ทีมยังบอยส์เนี่ยต้องบอกว่า แฟนแมนยูเองต้องคิดอยู่แล้วล่ะว่าเอ้ยเราเหนือกว่าเหนือกว่าแน่ๆนะครับเพราะว่าทีมยังบอยส์เนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่า มันคือทีมอะไรวะชื่อมันโคตรแปลกเลยทีมเด็กหนุ่มหลายๆคนถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะแล้วมันไอไอไอ ไอสโมสรเนี้ยมันอยู่ตรงไหนของโลกมันคือมาจากประเทศอะไรนะครับก็ต้องไปค้นหาข้อมูลกันแล้วก็ได้ทราบว่า ทีมยังยังบอยส์เนี่ยเป็นทีมแชมป์ ของสวิสประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับของลีกสูงสุดของสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ ผลงานดีมากนะครับได้แชมป์ลีกสูงสุดมาสี่สมัยซ้อนแล้วนะครับก็ โอ้ดีงามดีงามนะครับถ้าได้สี่สมัยซ้อนนี่ก็ถือว่าเก่งมากๆจริงๆในประเทศของเขานะครับแต่ว่า ด้วยความที่เป็นแมนยูอ่ะเราก็น่าจะเหนือกว่าใช่ไหมครับเพราะว่าตัว ตัวผู้เล่นของเราอ่ะก็มีแต่ดีๆทั้งนั้นนะครับไม่ว่าเป็นบรูโน่แฟร์นันด์ หรือดาวิดเดเกอาวาราน แม็กควาย อะไรก็แล้วแต่โรนัลโดอย่างเงี้ยนะครับตัวผู้เล่นเราเหนือกว่าเยอะเลยแต่หันไปดูตัวผู้เล่นยังบอยส์เนี่ยเรา เราแบบไม่รู้เลยนะครับว่าเขาคือใครนะครับอ่ะมีโค้ชมีชื่อเสียงหน่อยเพราะว่าเคยคุมทีมฮัดเดอร์สฟิลด์มานะครับก็ถือว่า อ่าเดวิดวากเนอร์นะผมจำจำชื่อได้ละอ่ะก็ ถือว่า อ่าโอเคอยู่แล้วก็เดวิดวากเนอร์เนี่ยเขาเคยคุมฮัดเดอร์สฟิลด์ชนะแมนยูด้วยอ่ะนี่คือสิ่งที่ต้องน่ากลัวนิดนึงว่าเอ้ยยังบอยก็อาจจะมีเขี้ยวเล็บอยู่ประมาทไม่ได้เช่นกันนะครับเพราะว่า ความประมาทคือหนทางแห่งความหายนะนะครับอ่ะมาว่ากันที่การแข่งขันก็ต้องบอกว่า แล้วก็ดูไปแบบชิวๆอ่ะเพราะว่ามั่นใจว่าน่าจะชนะได้นะครับแล้วก็น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับเพราะออกตัวไปได้สิบสามนาที อ่าคริสเตียโนโรนัลโดขวัญใจ คนเดิมก็ทำประตูได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับแบบโอ้คราวนี้ก็สบายแล้วชิวๆ น่าจะผมก็แบบดูไปเล่นโทรศัพท์ไปอะไรก็ฟินชิวๆแล้วแต่ว่า อยู่มาได้สักพักหนึ่งอ่าวันบิซาก้าก็ ไปทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะไปเข้าเตะเสียบบอลแบบหนักเกินเหตุนะครับแทนที่จะเสียบบอลกลายไป ย่ำใส่ขาคู่ต่อสู้เขานะครับเปิดปุ่มเข้าไปอย่างนั้นก็ ไม่รอดครับโดนใบ ใบแดงจากกรรมการไปอย่างรวดเร็วเอาละทีนี้เครียดแล้วเครียดจริงๆนะครับเพราะว่า พอเป็นสิบคนกับสิบเอ็ดคนเนี่ยมันมันเล่นเกมแบบเดิมไม่ได้แล้วจะบุกแบบ บุกแบบเต็มที่มันก็ไม่ได้อะเพราะสิบคนถ้าเกิดสิบเอ็ดคนเขา กลัวผู้เล่นเขามากกว่าเขาจ่ายบอลกันดีๆวิ่งกันเหนื่อยเราก็หมดแรงอีกมันก็เลยต้องแบบเปลี่ยนเกมจากเกมบุกกลายลงมาเกมเกมรับแทนนะครับแล้วก็ YOUNG BOYS ก็ไม่ใช่กระจอกกระจอกนะครับโอ้โห มานั่งดูแผนการเล่นของ YOUNG BOYS จริงๆนี่น่ากลัวนะครับช่วงสิบเอ็ดคนเท่ากันยังยังสูสีเลยและนี่พอเป็นสิบเอ็ดต่อสิบเนี่ย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากๆนะครับก็กะว่า ยันยันให้ได้ หนึ่งศูนย์ จนหมดเวลาก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับแต่ว่าไปไปมาๆเนี่ยมันยันไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวผู้เล่นมันน้อยกว่าแล้ว YOUNG BOYS เขาก็ก็มีสิทธิ์สู้ก็เลย สุดท้ายก็คือไล่มาเป็นหนึ่งเท่าจนได้พอหนึ่งเท่านี่แบบ ไม่ไม่ไหวแล้วนะครับหนึ่งเท่าเนี่ยเราเริ่มเครียดแล้วก็ ทำไงดีว่าลุ้นลุ้นลุ้นมากๆเลยนะครับแล้วก็เราก็กะว่า เออก็รอดักสวนกลับแล้วกันก็ให้บรูโน่กับโรนัลโดจัดการกันไปแต่ไปที่ไหนได้ครับโอเลกุนนาโซชาเขาก็เปลี่ยน ตัวกันดื้อๆเลยก็คือให้บรูโน่กับโรนัลโดออกมาพักนะครับแล้วก็ส่ง ลิงการ์ดส่งอะไรลงไปแทนเนี่ย เราก็แบบ เอาละลางเริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะครับ เหมือนแบบประมาทอะประมาทหรือเปล่าหรืออะไรยังไงเพราะว่าถ้าคือถ้าลงไปอุดอย่างเดียวอะมันเขาก็ก็คือการตั้งรับอย่างเดียวเขาก็บุกแหลกบุกแหลกมันก็มีโอกาสเสียประตูใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเรามีทิ้งตัวเด็ดๆเอาไว้สวนกลับบ้างอะเขาก็ต้องพะวงหลังบ้านเขาเหมือนกันนะครับเขาก็อาจจะถอยไปนิดนึงแต่นี่แบบ พอตัวเด็ดๆเราออกไปหมดเนี่ยเขาก็บุกเดินหน้าเต็มที่เต็มหน้าเต็มที่เลยเหมือนโซชาประมาทมากๆนะครับอันนี้พูดพูดจริงเลยว่าประมาทเกินไปหรือเปล่าแล้วมันก็เป็นเรื่องจริงนะครับเพราะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย อ่า YOUNG BOYS ก็บุกหนักจนสามารถ ไล่ยิงประตู กลับมาเป็นผู้นำได้นะครับผมแบบโอ้ชีวิตช็อกเลยนะครับ เพราะว่าพอโดนนำแล้วจบแล้วมันสิบคนไล่สิบเอ็ดคน เนี่ยมันยากแล้วจะไปบุกบี้สิบเอ็ดคนมันยากแล้วพอโดนนำก็ทำใจแล้วว่าแพ้แน่นะครับสุดท้ายก็ตามนั้นครับแมนยูก็พลิกล็อกพ่ายแพ้ทีม YOUNG BOYS ไป สองประตูต่อหนึ่งนะครับก็ เซ็งเซ็งเซ็งมากๆจริงๆนะครับแต่ว่า มันก็อย่างนี้แหละครับฟุตบอลมันมีแพ้มีชนะนะครับแล้วก็ ก็ต้องยอมรับว่าทีมของเราประมาทเล่นแบบประมาทมากจริงๆนะครับก็เลย แพ้กลับบ้านไปในครั้งนี้นะครับ อ่ะก็ต้องทำใจนะครับมาว่ากันสิ่งดีๆใน ในสนามดีกว่านะครับก็ ผมเชื่อว่าทุกคนอ่านข่าวน่าจะเห็นแล้วล่ะว่าอ่ะก่อนการแข่งขันเนี่ยจะมีช่วงซ้อม ซ้อมคือผู้เล่นเขาต้องมาลงมาซ้อมกันก่อนใช่ไหมซ้อมยิงประตูซ้อมนู่นซ้อมนี่กันส่งบอลเล่นลิงอะไรก็ว่าไปแต่ว่าโรนัลโดเนี่ยซ้อมยิงประตูแล้วก็ยิงลูกบอลไปชน อากาศที่อยู่ข้างสนามพอดีนะครับก็ ทำให้การ์ดสลบลงไปนอนกองกับพื้นแล้วก็สิ่งที่ดีมากเลยคือโรนัลโดไม่ได้อยู่เฉยๆไงโรนัลโด ไม่ได้ซ้อมต่อนะก็รีบวิ่งไปดูการ์ดคนนั้นทันทีแล้วก็สุดท้ายเนี่ยอ่า พอการ์ดคนนั้นฟื้นแล้วเนี่ยโรนัลโดก็ มอบเสื้อ แข่งของเขาให้การ์ดคนนั้นด้วยเพื่อเป็นการปลอบใจนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในวงการกีฬาและผมก็อยากให้นักกีฬาทุกคนทำตัวแบบโรนัลโดนะครับผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมโรนัลโดถึงมีคนรักมากมายขนาดนี้นะครับอ่ะมาว่ากันที่ตัวเสื้อแข่ง หน่อยดีกว่านะครับผมชอบเสื้อแข่งของแมนยูชุดเยือนปีนี้มากเลยนะสีขาวฟ้าเนี่ยมันย้อน ย้อนยุคไปสมัยช่วงที่ แมนยูได้แชมป์ลีกคัพ นะครับฤดูกาลก่อนที่จะจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกได้นะครับประมาณปีหนึ่งเก้าเก้าสอง เก้าหนึ่งเก้าสองอะไรประมาณนี้นะครับก็ตอนนั้นลงนัดชิงชนะเลิศแล้วก็ใส่ชุด ชุดสีเนี้ย ด้วยแล้วก็สามารถเป็นแชมป์ไปได้นะครับก็เลยนำมาย่อปีนี้ก็เลยนำชุดนั้นมาเป็นแรงบันดาลใจในการทำชุดแข่งอีกครั้งก็สวยมากๆนะครับโอ้เป็นลายริ้วๆสีฟ้าๆขาวๆอ่ะกางเกงน้ำเงินแล้ว น้ำเงินฟ้าๆแล้วถุงเท้าก็แบบมีลายริ้วๆฟ้าๆขาวๆด้วย นะครับตัวเฟลกต่างๆก็เป็นสีแดงเบอร์ก็เป็นสีแดงสวยมากจริงๆนะครับใครมีโอกาสมีเงินมีสตุ้งสตางค์ก็ ไปหาซื้อเก็บกันไว้ได้นะครับเสื้อตัวนี้ใส่ เตะบอลก็เท่ใส่ไปเดินเที่ยวก็เท่นะครับก็ อยากให้ ใครเป็นแฟนแมนยูก็ซื้อเก็บกันไว้นะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ